Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ศรีสุวรรณขึงขัง ขู่ชัชชาติ ครบ 3 วันเจอกัน ปมป้ายหาเสียง ลั่น คนกรุงเทพ 4,400,000 คน ไม่ได้กินแกลบกินหญ้า ชี้ที่โพสต์อธิบาย คือการเสแสร้งแกล้งทำวันที่ 24 พฤษภาคม 2565 นายศรีสุวรรณ จรรยา เลขาธิการสมาคม องค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กถึงนายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ ว่าที่ผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ความว่าก่อนหน้านี้ท่านชัชชาติพูดโพสต์และอธิบายมาตลอดว่าทางทีมงานเพื่อชัชชาติไม่อยากให้ป้ายเหล่านี้กลายเป็นขยะหลังการเลือกตั้ง เราทำแพทเทิร์นไว้เพื่อเราสามารถเก็บกลับมานำไปตัดและเย็บกระเป๋าหรือผ้ากันเปื้อนไว้ใช้ต่อในทีมของเราเองได้เลยในอนาคตซึ่งเราท้วงติงมาโดยตลอดว่าทำแพทเทิร์นไว้เยี่ยงนี้ ซึ่งผู้สมัครคนอื่นๆไม่มีใครทำ อาจถือได้ว่าเป็นการทำให้หรือสัญญาว่าจะให้ อันสอบไปในทางฝ่าฝืนกฎหมายเลือกตั้ง 2562 ซึ่งพอปิดหีบเลือกตั้งปั๊บก็เป็นไปตามคาด มีคนมากรีดเอาป้ายหาเสียงของท่านจนหมดภายในเย็นค่ำของวันเลือกตั้ง แต่ทว่าท่านกลับปล่อยให้ผู้อื่นซึ่งคือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมาเอาป้ายหาเสียงของท่านที่ถือว่าเป็นทรัพย์สินของท่านไปตัดเย็บทำกระเป๋าผ้ากันเปื้อนตามแพทเทิร์นที่ท่านกำหนดไว้โดยที่ท่านไม่ได้ออกมาปกป้องสิทธิ์ในทรัพย์สินของท่านแต่อย่างใดการให้ลิ่วล้อทั้งหลายมาประโคมข่าวว่าห้ามเอาป้ายไปหากเอาไปแล้วขอให้ส่งคืนตามที่อยู่ได้เตรียมกันไว้นั้นมันไม่แนบเนียนครับคนกรุงเทพมหานครที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง 4,400,000 คนเขาไม่ได้กินแกลบกินหญ้านะครับผมรอจนจะครบ 3 วันแล้วไม่เห็นท่านไปแจ้งความดำเนินคดีเอากับคนลักขโมยป้ายหาเสียงของท่านไปเลยเยี่ยงนี้จะให้คิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากที่พูดโพสต์อธิบายมาก่อนหน้านี้คือการเสแสร้งแกล้งทำงั้นเดี๋ยวเจอกันขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสดอย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ